สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับของวันที่ยี่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ซึ่งก็ตรงเช้าวันศุกร์ของเรานะอืม วันศุกร์ของเรานะครับเช้าวันศุกร์นะครับ สีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกเวลา อืมตีสี่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะ เข้าฤดูหนาวไหม เข้าตีสี่ตีสี่นะครับ ของทุกวันทุกวันเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อืม เราก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ อืมอืมครับมาชมกันเลยครับ เอาสี เหลืองเนาะ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับดาวโจนส์เช้านะ เก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ เน้นที่ ศูนย์นะครับรองหนึ่งนะ กับเก้านะครับอืม อ่า เก้าศูนย์หนึ่ง คู่ของเขามีอะไร สี่ห้าหกเจ็ดนะครับอืมเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เอาศูนย์นะครับคราวนี้ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนหนึ่งก็ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวรองก็คือเก้านะครับ เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ตัวรองก็คือเก้านะใครชอบเก้าก็จัดไปครับ ส่วนชุดวินนะครับวิน วิน สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์นะครับอืมศูนย์นะครับตามนี้นะครับ อ่าเราก็มาดูกันนะครับคราวนี้ เด่นอะไรเด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับเด่นสุดนะรองคือเก้านะครับรองเก้านะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเก้าศูนย์หนึ่งคู่ของเขาก็สี่ห้าหกเจ็ดนะหนึ่งคู่ของเขาสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนเก้าก็เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้านะครับทั้งหมดนี้เป็นชุดเจาะนะครับเขาเรียกชุดเจาะนะส่วนชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับชุดวินอยู่ตรงนี้ วินกับเจาะไม่เหมือนกันนะครับอืม ลูดก็ไม่เหมือนกันนะครับลูดลูดศูนย์นี่มันจะมีสิบเก้าหางนะ สิบเก้าหางก็คือศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์จนกระทั่งครบสิบเก้าหางอ่ะไปกลับนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลูดนะก็คือพอให้ศูนย์มาเถอะ รับเลยนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ถ้าศูนย์ไม่มาก็จบเลยไม่ได้ไปต่อนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเน้นเน้นเน้นลูดกับวิ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะ ส่วนเก้าเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับเก้านะ ส่วนพวกบรรดานี้ก็คือชุดเจาะนะครับใครชอบเจาะอาจารย์จะเจาะพลาดนะบอกไว้ก่อนเจาะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไอเด่นนี่พอจะมาอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้วินนะครับวินพิจารณาดูนะ อืมประมาณนี้นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอืมดาวโจนส์เช้าตีสี่ ตีสี่นะครับตีสี่ห้านาที ประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับตามนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนั้น อย่าลืมระวังมันมันกินตับกันด้วยอืม เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรประมาณนี้ระวังมันกินตับกัน ครับประมาณนี้นะครับ พอเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี แนวทางก็ วางเลขให้ท่าน ไปลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณเท่านี้เนาะ ห้านาทีครับโชคดีครับสวัสดีครับ